สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาหาเรื่องราวเกี่ยวกับมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้ราคาที่ 67 บาทต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 30 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางก็จะอยู่ที่ 64 บาท 64 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมาเล็กน้อยที่ 4 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 70 บาท 7 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 41 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% ได้ราคาที่ 51 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ราคาไม่ปรับลดไม่ปรับเพิ่มก็คือราคายังคงตัวเหมือนเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดราคาก็จะอยู่ที่ 25 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาก็คงตัวเช่นเดียวกันครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ 28 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ราคายังคงตัวเหมือนเมื่อวานครับยางก้อนถ้วย DRC 58% ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ 29 บาท 63 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ราคาคงตัวเช่นเดียวกันยางเคลฟยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ราคาที่ 32 บาท 55 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมวันนี้ก็คือราคาคงตัวเช่นเดียวกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนะครับผมสุดท้ายนี้เราไปดูการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีราคาขึ้นหรือลงอย่างไรนั่นเองครับ